ป๊าดโถ อากาศมื้อนี้ กลับมาทางนี้พี่น้อง น้องกิกกี้เพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้ เฮ็ดหยังอันนี้ลอย
เฮ็ดเผอป้าลุง
อันนี้คือต้มน้ำซุปบ่
โดย
โอ้ สบายดีพี่น้อง
ป้าลุง
สบายดี FC เบิดทุกท่านเด้อ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนมื้อนี้เนาะ
สบายดีป้าลุง
มากินเผอนะอาเนยเด้อป้าลุง
อาเนยเด้อป้าลุง
อาเนยมาแต่นา อาเนยน่ะหัวยงหัวหยองมาแต่นา อาเนยไปแก่ไม้นำพ่อ กิกกี้กำลังเฮ็ดนะตอนนี้
เอามาเชียร์หน่อย
กิกกี้เป็นคนเฮ็ดได้นี่ โอ้ย เพิ่นกำลังเฮ็ดเลยนี่
เฮ็ดเผอป้าลุง
เฮ็ดเผอสู่กินว่าซั่น
อาเนยอยากก็เลยเฮ็ด อาเนยกับแก้มบุ๋มอยาก
ไปโรงเรียนคือมาไวแท้ลอย
เรียนบ่
เรียนบ่ได้เข้าบ่
เพิ่นไปเวียกเพิ่น
เพิ่นไปเวียกบ่ อาเนยว่าย่านตำรวจจับ อาเนยว่า ตำรวจสิจับหยัง เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเนาะ โอ้
จับเลย จับเลย
จับเด็กน้อยบ่ โดย แต่ว่า
โดย
โอ้
อาเนยน่ะสิ
เอาเผอ เอาเผอ
เอาเผอบ่
เอาเผอให้พ่อน้อง
เอาเผอให้ไผนำ ปิ้นหน้ามาพี้ มาเว้าพี้ ให้ไผนำแน่ ฮะ
ว่าข้าวเปียก
พ่อเอาเผอ
พ่อแล้วก็เอาเผอ สอนว่าโดย โดย มีแต่เออกับเออ พี่น้องเอ้ย ลืม นางลืม น่ะ โดยแหละ
โดย
พู้น เด็กๆกำลังซอยกันเฮ็ดเนาะ กิกกี้แก้มบุ๋มเนาะพี่น้อง ไปโรงเรียนมาแล้ว โรงเรียนบ่ได้เข้า ทางไปโรงเรียนเพิ่นก็มีแต่คนตายแล้วก็จะเอามาจูดหั้นนะพี่น้อง จูดผีหั้นเนาะ
อันนี้เฮ็ดอันนี้
ย้าน เมื่อวานพากันย้านแซวๆ
จักหน่อย จักหน่อย
น้ำกำลังเดือด ต้มน้ำซุปแล้ว แล้วก็ยังรอน้ำ เพิ่นเตรียมพี่น้อง เพราะว่าเธอ
มีถั่วดิน
ซ้ำ เตรียมไว้ อันนี้ก็เตรียม
ถั่วดินมาดูเลย
น้ำซุปเพิ่นต้ม
อย่าเพิ่งลวกเลย
ตอนนี้น้องแก้มบุ๋มกำลังเอาน้องพี่น้องเอ้ย
บายดี
ท้าวเสือน้อย
บายดีป้าลุงก่อน บายดี บายดีก่อน
บายดี
หมากผ้าห่มพี่น้องเอ้ย
ไปดีปะลุงก่อน
กอดผ้าห่มแล้วก็ รูดมือ
เปียกครับ
สบายดีปะลุง
ทางนั้นอันเนยกำลังกินข้าวเปียก
กินเถอะ
กินเพอนี่อันเนยกำลังกินเพอน้องกิกกี้เพิ่นหิวข้าวพี่น้องเอ้ยมาตรงเฮียนพี่น้องตอนนี้ก็ เพลเลยเนาะพี่น้องเนาะแดดก็แห้งแห้ง
กินอาหาร
สบายดีปะลุง
โอ้ยถ้วยคือหม้อถ้าอันยับเข้ามาให้น้องนี่ โอ้ย
เนี่ยทำนะ
เพิ่นอยากเคียงเอื้อยคือหยังนี่ กินเพอเฮ็ดกินเองบ่ได้ยากพี่น้องเอ้ย
มากินมันกันนะปะลุง
ว่าแต่มีเส้นอยู่ในตู้ <laughs> กิกกี้เฮ็ดกินเองก็เป็นเด้อผุนป้าอันเนยก็เอาเสือลวดเลยกินแล้วไปอาบน้ำได้เลย เป็นได้แซ่บจะบ่เฮ็ดกินเองนะ
เทพ
แซ่บป่ะซั่น ผุน กิกกี้กิน
สุดยอดเลยปะลุง
สุดยอดเลย เนยก็กินเป็นได้เนยก็คีบไม่ถูกก็เป็นอันเนยน่ะโอ้โห เสียงไก่เลยนะไก่
ก็เรียกกระตุก
แมน
กินกับกระตุก
กินมากิน
<laughs>
เชื่อหายชื่อ
โอ้เอื้อยมีเหือเสียเหือให้
กินกิน
อันนี้หัวยองทองปุงอัน
น้อยน้อยน้อย
นั่งกระตก
นี้นะ
กระโตกทักเด้อ
ไปตากแดดนางอันเนยเนี่ยติดพ่อไปซักกะไปนำ หากะมาแต่หน้านี่ก็ได้ พ่อไปแก่ไหม
ไอ้เตอ
ก็ไปนำ
เฮ้ย
กินกินกิน
ค่ะบอ
เอื้อนใส่ผ้าอีก
วันเห็ด
กินเพอกับข้าวพี่น้องเอ้ยกับข้าวเหนียวแซ่บเด้อ กินก๋วยเตี๋ยวจิ้มข้าวเหนียวพี่น้อง
กินไข่เจียว
กินก๋วยเตี๋ยว
ปลากินเห็ดเองกินไข่เจียว กินไข่เจียว
เมื่อวานนี่ก็มีแม่กับพ่อเพิ่นเนาะเพิ่นมาทางเพิ่นแหละพี่น้องทางเมืองนอกเพิ่นมาเยี่ยมมายามโอ้ยดีใจพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นกับพุ่นแหละเดินทางไปเวียงแล้วสิขึ้นเครื่องบินเมื่อกลับเมื่อพุ่นแหละ ฝรั่งเศสพุ่นเนาะ ดีใจหลายเพิ่นมาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ยหากบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเพราะว่าเพิ่นบ่ออกกล้องเนาะ คิดฮอดคิดถึงเพิ่นเด้แม่ใหญ่จื้นก็ได้จมอยู่ <laughs> เพิ่นมาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ยบ่เคยจักเทื่อแบบว่าเพิ่นก็เบิ่งในคลิปเฮาแหละเนาะ เป็น FC หยังหั่นแหละ เพิ่นก็มาเยี่ยมมายามฮอดบ้านเลยฮอดเฮือนแม่ใหญ่จื้นเลย เพิ่นขี่รถกายมาเนาะมากับหลานเพิ่นนั่นแหละเนาะ จื้อเลยจื้อเฮือนเลย กันมาลิ้นแล้วก็ไปเบิ่งฟาร์มไก่แน่เมื่อวานนี่เนาะ
โอ้
มันมาแล้ว
แกมบุมก็มาแกมบุมกันนี่ กินน้ำกัน ดีใจหลายเนาะที่เพิ่นมาเยี่ยมมายามมาฮอดมาถึงเฮือนซาน
บุ้มกินจะพี่บุ้ม
คันเพิ่นได้เบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้เพิ่นเดินทางตลอดปลอดภัยเด้อฮอดบ่อนอยู่บ่อนเซา เพิ่นมาเยี่ยมมายามลูกหลานเนาะแม่ใหญ่จื้นได้มากอดแม่ใหญ่จื้นอีกเมื่อวานนี่แม่ใหญ่จื้นก็ได้ล่ำให้เพิ่นพังอีกโอ้ยเพิ่นติดใจ อยากพังล่ำอีกเพิ่นนะคันนั้นแม่ใหญ่จื้นว่างก็ให้แม่ใหญ่จื้นนั่นล่ำแล้วก็ส่งมาทางงานเฟซให้ในเด้อเพิ่นว่า ส่งมาทางงานพีเทนเจอร์ให้ในเด้อเพิ่นนะ เพิ่นได้ฟังเมื่อวานนี่คำอวยพรแม่ใหญ่จื้นว่าซั่นดีใจหลายว่าซั่น <laughs> แม่ใหญ่จื้นก็ดีใจคือกันเนาะที่เพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะ เพิ่นก็มาไกลจากฝรั่งเศสประเทศนอกโอ้ย เพิ่นก็จะเป็นเพิ่น คัน บ่มีบุญต่อกันก็คือสิบ่ได้เห็นกันเนาะอยู่ไกลปานนั้นหั้นนะ ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมมายามเป็นอะไรแกบุ้มแซ่บบ่
อืมครับลุง
ฝีมือน้องกิกกี้ลวกสู่น้องกินได้กิกกี้ก็ได้เฮ็ดสู่น้องกิน แซ่บๆนำกัน
อืม แซ่บ กินกันนะลุง
อันเนยจักอีหยังอันเนยก็ได้ตามภาษาเด็กๆพี่น้องเอ้ย ลมก็มาแฮง แดดทางมีลมพี่น้องเอ้ยลมโซยโซยมาถึงอายแดดน้ำฮอดมาบมานำเนาะ
กิน ไปละบ่ ไปละบ่ พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วเดี๋ยว
กิกกี้แก้มบุ๋ม มาแต่โรงเรียนเนาะ สดใสสดใสว่าสั่นเลย พูด แก้มบุ๋มกันเลย อากาศก็เปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ยทั้งร้อนทั้ง ลมจ้ากอีหยังเด็กๆก็เป็นหวัดเป็นนั่นไอกันโอ้ย
ไข่เจียว
เป็นหวัดเนี่ยบ่เลือกยามเลย เป็นอยู่ตลอดเลย
ไปซื้อบัตรกองหนึ่งเลย
อากาศบ้านเฮาเป็นแบบนี้พี่น้อง ภูมิต้านทานเด็กน้อยก็บ่ค่อยแข็งแรงเนาะ โอ้จำน้ำอีก พูดสดน้ำอีกพอ กินไปตาแสบได้กี่ๆนะ พูดสดน้ำเบื่ออีกเพชรเด้อล่ะ บ่เผ็ดบ่ เหลือกี่เหลือกินบ่เผ็ดแล้วเป็นกระเพาะ เพิ่นเป็นกระเพาะเนาะเพิ่นเลยกินบ่เผ็ด แซ่บบ่เนย
โดย
พี่น้องอากาศบ้านเฮาแดดแห้งหลาย บ่ว่าอยู่ทางใดเนาะ อากาศเลย บ่คือหน้าฝน หน้าฝนแล้วโอ้ยสิเย็นสุ่มซื่นพี่น้องเอ้ย หน้านี่แหละแบบสิแดดแห้งเนาะบ่ว่าอยู่ประเทศไทยประเทศเฮาเนาะ ประเทศลาว ฮ้อนลูกเอา
อย่าเห็ดโอ้ย
ผักกะเหี่ยวเบิดพี่น้องเอ้ย ต้นมะคุ่งก็ยังเหี่ยวออดยอดอยู่ ผักหญ้าคาคิงเหี่ยวเบิด ใบไม้ใบตอกบ่มีพี่น้อง หล่นไปนำเนาะ เสียงไก่พี่น้องเอ้ย สภาพแวดล้อมข้างๆบ้านเนาะ เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเบิ่งฝากส้มฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องสบายดี อันกลางเว้นกับข้าแต่เอาลานเปลี่ยนกันกับแม่ใหญ่จื่นบางทีพอเนยก็ไปเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นก็หากมาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ เฮากับจนบ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยเอาลานเบิ่งลานอยู่ในเฮือนนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เลยว่าเฮาบ่ได้ไปถ่ายคลิปทางใดเลยจังใดก็ฝากเบิ่งฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ